Bangkok Gossip กระซิบ
คุณผู้ชมครับบอสว่าบอสเนี่ยเป็นคนกินจุแล้วนะครับวันนี้นะฮะบอสและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบนะครับจะมาสัมภาษณ์2หนุ่มนักกินจุที่เป็นฝาแฝดด้วยเราจะมาถามเขานะครับว่าเขาเนี่ยกินจุขนาดนี้เนี่ยทำอาหารเป็นหรือเปล่า ไปถามเขากันเลยครับ
นอกจากจะกินเก่งทั้งคู่แล้วเรื่องหุ่นก็ฟินไม่แพ้กันเลย
สวัสดีครับน้องปั้น
โป้งครับโป้ง
อ๋อไม่ใช่ถามน้องโป้งนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในวงการกินจุถูกไหม
ครับผม
อยากถามมากเลยว่าเราเข้าวงการนี้มาได้ยังไงครับ
คือเรื่องกินจุที่จริงมันมีมานานแล้วนะแบบแต่ก่อนตั้งแต่ทีวีแชมเปี้ยนอะไรพวกเนี้ย
อ่า ใช่ใช่เคยดู
ใช่ครับแล้วเราก็ชอบดูอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วพอมันมีแบบกิจกรรมแข่งกินอะไรเงี้ยแต่ก่อนบางทีก็
อ่า ครับผม
อยากลองด้วยอยากได้ตังค์ด้วยมันจะมีรางวัลไงฮะหรือไม่ก็กินฟรีแล้วพอรู้ว่าตัวเองกินเก่งขึ้นมาเงี้ย
อ่า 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 อ่า
ก็เลยไปลองทำดูฮะแล้วมันมีรายการแข่งกินแบบระดับประเทศด้วยอันนั้นผมไปแข่งแล้วผมไปที่หนึ่งเลย
อืม อืม เราเป็นคนกินจุเนี่ยกินอะไรได้มากที่สุด
กินเยอะสุดเป็นเบอร์เกอร์ฮะ
เป็นเบอร์เกอร์เหรอครับ
เบอร์เกอร์ 6.5 กิโล
6.5 กิโลอันนี้กินคนเดียวเลยปะ
กินคนเดียวเลย
และอิ่มไหมตอนนั้น
โหท้องจะแตกท้องจะแตก
<laughs> แล้วมีเมนูอะไรที่เราไม่ชอบกินเลยไหมครับ
อาหารหวานหวานไข่ลูกเขยอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยชอบของคาวที่มันแบบรสไม่จัดอะฮะพอเรากินเราจะรู้สึกไม่โอเค
ไข่ลูกเขย อ๋อมันจะเลี่ยนอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นของหวานที่มันหวานอะผมอันนั้นอะหวานสู้ตายฮะ
อ๋อ ปกติเรากินเนี่ยเป็นคนกินจุเราทำอาหารเป็นหรือเปล่าครับน้องปง
ทำเป็นนะเพราะปกติในช่อง YouTube ผมเองเลยฮะก็บางทีก็จะมีทำลงช่องลงเพจด้วยถ้าวันหยุดอยู่บ้านเนี่ยก็จะทำกินด้วยกันอยู่แล้ว
อืมครับ อ่า ครับ เมนูไหนที่เราชอบทำที่สุด
ชอบทำพวกผัดกะเพราฮะ
ผัดกะเพรา
ใช่ผัดกะเพราผัดขี้เมาหรือไม่ก็พวกหมูทอดอะไรเงี้ยชอบก็ทำง่าย
อ่า โอเคครับผมอยากให้น้องโป้งเนี่ยฝากผลงานตอนนี้หน่อยครับ
ๆฝากติดตามเป็นเพจ Facebook The Fat Box Box แล้วก็ช่อง YouTube The Fat ด้วยฮะ
ได้เมาส์แฝดพี่ไปแล้วล่ะช่วงหน้าเราจะไปเมาส์กับหนุ่มปั้นแฝดน้องกันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
คุณผู้ชมครับตะกี้นะฮะเราสัมภาษณ์แฝดพี่ไปแล้วนะครับเบรกนี้เราจะมาสัมภาษณ์แฝดน้องกันบ้างนะครับเราจะไปถามเขากันนะครับว่ากินเยอะขนาดนี้เนี่ยดูแลหุ่นยังไง ไม่อ้วน พระเจ้าบอกทีสวัสดีครับน้องปั้นครับโอ้โห
สวัสดีครับ
เราอยู่กับนักกินจุนะครับแต่บอกเลยว่าหุ่นดีมากถามน้องปั้นนิดนึงว่าเราเป็นนักกินจุเนี่ยเรากินอะไรได้เยอะที่สุดครับ
กินเบอร์เกอร์ 6.5 กิโลเหมือนโป้งเลยครับ
อ้าวเหมือนโป้งเลยเหรอ
ใช่ครับก็คือไปนั่งกินข้างกันเลย
เคยแข่งกันไหม
เคยแข่งครับ
ใครชนะฮะ
ตอนนั้นโป้งชนะครับเป็นข้าวกะเพรา
เรากินเยอะขนาดนี้เนี่ยเรามีการดูแลหุ่นยังไงครับ
จริงๆตอนเช้าจะออกกำลังกายทุกเช้าครับจะทั้งวิ่งแล้วก็ฟิตเนสแล้วก็มื้ออื่นก็จะค่อนข้างคุมอาหารเลย
อ่า ฟิตเนส อ๋อ
ครับ
ฟิตเนสนี่วันหนึ่งใช้เวลากี่ชั่วโมงฮะ
cardio ครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะเป็น
cardio ครึ่งชั่วโมง
weight ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับแล้วแต่ความสะดวกของวันนั้นด้วย
อ่า แล้วเรามีท่าแบบ ท่าประจำเราไหมในการแบบออกกำลังกายว่าท่านี้ฉันชอบฉันเล่นบ่อยอะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะส่วนไหนส่วนไหน
จะเป็นหลังครับจะเป็นดึงข้อครับ
เป็นหลังฮะ ไหนทำไงโชว์ได้ไหมฮะ
ผมก็จะเอาน้ำหนักมาถ่วงสัก10 กิโล
ฮะ10 โลเลยเหรอ
ใช่ครับแล้วผมก็กระโดด
เฮ้ยโห
ฮึบอย่างนี้สักเซตละ10
เดี๋ยว
ทีประมาณ
อ๋อ
แบบไปเรื่อยๆครับ
เราทำอาหารเป็นด้วยหรือเปล่าหรือกินอย่างเดียว
ทำเป็นแบบต้มผัดแกงทอด
แล้วมีเมนูไหนที่เราแบบชอบที่สุดในการทำอาหารไหมฮะ
ก็กะเพราไข่เจียวข้าวผัดก็ทำได้ครับ
กินได้ไหมฮะ
ผมมากินได้นะคนอื่นกินผมไม่รู้ไงครับ
ถามหน่อยตอนนี้โสดอยู่หรือเปล่า
โสดอยู่ครับโสดอยู่ครับ
พี่อยากให้น้องปั้นเนี่ยโชว์ซิกแพคนิดนึงได้ไหมครับ3 2 1ขึ้นมา โอ้โห รู้สึกด้อยค่าครับให้เราฝากช่องติดตามได้ทางไหนบ้างครับ
ครับก็เป็นช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook The Fan นะครับ
ขอบคุณน้องปั้นมากๆนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
Bangkok Gossip กระซิบ